สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาบอกนะคะว่า เราทนไม่ไหวกับการที่ ไอ้เจ้าตัวแมวแควกเกอร์ตัวนี้นะ มันไปอยู่ในแพ็กเกจนะคะ เราก็เลยแกะมันออกมาจากแพ็กเกจนะ แพ็กเกจมัน นี่เป็นแมว ถ้ามีเสียงอะไรก็ต้องขออภัยนะคะ นี่นะ ก็แกะออกมาแล้ว ลายเส้น ตรงนี้มันไม่ได้ยืด เป็นเราดมกลิ่นแล้วนะ มันเป็นกลิ่นแบบ ประมาณช็อกโกแลต เออ ถ้างั้นก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย